ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งเราจะเรียนกันในเรื่องนะครับ สมการกำลังสองตัวแปรเดียว ซึ่งภายในเรื่องนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งที่เราเคยเรียนมาแล้วในปีที่ผ่านๆมา แล้วก็มีทั้งเรื่องใหม่นะครับที่เรายังไม่เคยพบเจอ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนกันเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับนิยามกับความรู้เนาะที่เราจำเป็น ต้องนำไปใช้ในการเรียน ในเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยนะครับ ครับสำหรับสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเรียนอย่างแรกเลยนะครับก็คือพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียว ซึ่งมันก็คือพหุนามที่เขียนอยู่ในรูป a x กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่งมีเงื่อนไขก็คือ a b และ c นะครับเป็นค่าคงที่ โดยที่ a เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็มี x เป็นตัวแปร ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าพหุนามที่เราพบเจอเป็น พหุนามดีกรีกำลังสองตัวแปรเดียวหรือไม่ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับ ให้เราดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่เป็นพหุนามตัวแปรเดียวนะครับ ที่มีดีกรีเป็นสองกันนะครับ เช่นนะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะครับบวก สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวก สิบห้า นะครับ แล้วก็ x กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกแปดเนาะอันนี้คือพหุนามที่เป็นพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียว แต่เรามาดูส่วนที่นะครับไม่เป็นกันดีกว่า เช่น ห้า เอ็กซ์ บวก สิบ แล้วก็ x ลบ สองนะครับแล้วสุดท้ายก็คือ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ บวก ห้าสิบ นั่นเอง ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าพหุนามที่เราพบเจอเนี่ยเป็นพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวหรือไม่นะครับ ซึ่งพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าดีกรีสองซึ่งคำว่าดีกรีสองเนี่ยแน่นอนเลยตัวแปรเนี่ยต้องยกกำลังสองเพราะฉะนั้นให้เราสังเกตที่ตัวแปรเราจะเห็นว่าฝั่งที่เป็นตัวแปรเนี่ยนะครับมีเลขชี้กำลังเป็นสองเนาะซึ่งเงื่อนไขสำคัญนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือนะครับ a เนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ต่อมานะครับก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ ซึ่งตัวประกอบของพหุนามนี่ถ้าเราแยกออกมาแล้วมันจะต้องอยู่ในรูปนะครับ การคูณนะครับของพหุนาม ซึ่งก็คือพหุนาม คูณกับพหุนามนะครับ เนาะแยกออกมาแล้วต้องได้ อยู่ในรูปพหุนามคูณกันเนาะ ซึ่งข้อนี้นะครับเราจะมาแยก ตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองนะครับที่อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ เมื่อ a b นะเป็นจำนวนเต็มนะครับ และ c เนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราจะแยกตัวประกอบยังไงเดี๋ยวไปดูเนาะ ตัวอย่างเช่น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก แปด เอ็กซ์ นะครับ ในข้อนี้นะครับเราจะสังเกตว่านะครับทั้งพจน์หน้าและพจน์หลังเนี่ย มีตัวที่เหมือนกันอยู่ก็คือตัวแปร x นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ว่า x นะครับ คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก แปด นะครับ x คูณกับ สอง เอ็กซ์ บวก แปด ได้มาจากไหนนะครับ ก็คือการที่เราดึงตัวร่วมนะครับ แต่ละพจน์ออกมานั่นเองนะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองเราก็ดึง x ออกมาตัวหนึ่งนะครับ แปด เอ็กซ์ ก็ดึง x ออกมา ตัวหนึ่งเนาะ ดูอีกตัวอย่างนะครับ x กำลังสอง บวก สี่ เอ็กซ์ นะครับ เหมือนเดิมเลย ตัวที่ทั้งสองพจน์มีร่วมกันก็คือ x นั้นเราก็ดึง x ออกมาหนึ่งตัวนะครับ พจน์หน้าก็จะเหลือ x แค่หนึ่งตัว นะ พจน์หลังก็จะเหลือแค่บวก สี่นะครับ เหลือแค่บวกสี่ นะครับ เทคนิคนี้นะครับ เราเรียกว่าการ ดึงตัวร่วมนะครับ ต่อมานะครับ คือการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองนะครับ ที่อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ เมื่อนะครับ a เท่ากับหนึ่งนะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะ และ b และ c เป็นจำนวนเต็มนะครับ และ c นะครับ ไม่เท่ากับศูนย์เนาะเรามาดูตัวอย่างกันเลย เช่น x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ บวกสองนะครับ เท่ากับ ในข้อนี้นะครับจะเป็นการแยกตัวประกอบนะครับสองวงเล็บ โดยตัวข้างหน้านะครับของแต่ละวงเล็บให้เราพิจารณาที่พจน์แรกนะครับพจน์แรกในข้อนี้ก็คือ x กำลังสอง x กำลังสองนี้เกิดจากอะไรก็คือเกิดจาก x คูณ x ก็คือ x กำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวแรกของแต่ละวงเล็บก็คือ x นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับพิจารณาพจน์ที่สองและพจน์ที่สามนะครับไปพร้อมๆกันเลย พจน์ที่สอง แล้วก็พจน์ที่สามไปพร้อมๆกันเลย นะครับ พจน์ที่สองคือ สาม เอ็กซ์ พจน์ที่สามคือ สอง เราต้องหาว่าอะไรบวกกันแล้วได้สามนะครับคูณกันได้สองซึ่งมันก็คือสองกับหนึ่งนั่นเอง สองกับหนึ่งบวกกันได้สามคูณกันได้ สองเนาะเพราะฉะนั้นตัวหลังของแต่ละวงเล็บก็คือบวกสอง แล้วก็บวกหนึ่ง นี้เราก็เช็คดูว่าเราทำถูกไหมนะครับ พจน์แรก x กำลังสองก็คือได้จากหน้าคูณหน้านะครับ x คูณ x ก็กลาย x คูณ x นะครับก็เท่ากับ x ยกกำลังสอง พจน์กลางนะครับ สาม เอ็กซ์ ก็ได้จากใกล้คูณใกล้นะครับ ใกล้คูณใกล้ก็คือตัวที่อยู่ใกล้กันของแต่ละวงเล็บนะครับ มาคูณกันก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ แล้วก็ ใกล้คูณไกลนะครับ x คูณกับหนึ่งก็ได้เป็น x นะครับ แล้วนำสองตัวเนี่ยมาบวกกันเนาะ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกกับ หนึ่ง เอ็กซ์ เท่ากับ สาม เอ็กซ์ นะครับเราก็จะได้พจน์กลาง นะ ส่วนพจน์สุดท้ายนะครับก็คือสอง นะครับสองนี้ได้จากหลังคูณหลังนะครับก็คือตัวหลัง ของแต่ละวงเล็บมาคูณกัน สองคูณหนึ่งนะครับก็เท่ากับ สอง ครับเดี๋ยวเรามาดูการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองนะที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง โดยข้อนี้เขากำหนดว่า a b c นะครับเขาให้เป็นจำนวนเต็มเนาะ โดยที่ a เนี่ยไม่เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ c เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์เนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพหุนามกัน ว่าจะเป็นรูปแบบยังไงแล้วครับแล้วก็ใช้วิธีไหนในการแยกตัวประกอบ ครูก็จะยกตัวอย่างเช่น สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับบวก สิบ เอ็กซ์ เนาะ แล้วก็บวกด้วยเจ็ด เท่ากับ ใส่วงเล็บไว้เลยนะครับ ตัวประกอบของพหุนาม นะครับ ก็คือ พหุนามสองตัวที่คูณกันนั่นเอง ทีนี้ให้เราพิจารณานะครับ ทีละพจน์เนาะ พิจารณาที่พจน์แรกก่อน พจน์แรกเนี่ยสัมประสิทธิ์เป็นสาม ซึ่งพจน์แรกก็คือ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองเนาะ เราก็ต้องพิจารณาว่า นะครับ อะไรคูณกันแล้วได้ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองเนาะ ซึ่งมันก็คือ สาม เอ็กซ์ คูณกับ x นั่นเองเนาะ สาม เอ็กซ์ คูณกับ x ได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะ พจน์ถัดมานะครับ พจน์ต่อมาคือ สิบ เอ็กซ์ เราเอาไว้ก่อนให้มาพิจารณาพจน์สุดท้ายก่อนคือเจ็ดตรงนี้ ทีนี้เรามีเทคนิคว่า การหาตัวที่จะมาบวกข้างหลังแต่ละวงเล็บเนี่ยเรามีเทคนิคก็คือนะครับสองจำนวนที่บวกกันแล้วได้พจน์กลางนะครับ คูณกันแล้วได้พจน์สุดท้ายเนาะ บวกกันแล้วได้พจน์กลางนะคูณกันแล้วได้พจน์สุดท้าย นะครับ ซึ่งพจน์กลางเนี่ยเราจะมองเป็นสิบไม่ได้เพราะ ตัวหน้าตัวแรกของเรากลายเป็น สาม เอ็กซ์ ไปแล้ว เนาะ เราจะมองพจน์กลางเป็นแค่เจ็ดนะทดไว้ในใจนะครับเป็นเจ็ดทีนี้เราก็พิจารณาเลยว่าอะไรบวกกันได้เจ็ดเนาะพจน์กลางคือเจ็ดนะคูณกันก็ได้เจ็ด เนาะ ซึ่งมันก็มีแค่ตัวเดียวก็คือ หนึ่งและเจ็ดนะครับเราก็เขียนเลยได้และตัวข้างหลัง สาม เอ็กซ์ บวกเจ็ด แล้วก็ x บวกหนึ่งนะครับ ทำไมถึงเอาบวกเจ็ดข้างหน้าเอาหนึ่งไว้ข้างหลังนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำไมครูเอา บวกเจ็ดไว้วงเล็บข้างหน้าแล้วก็เอาบวกหนึ่งไว้ข้างหลัง ทีนี้เรามารีเช็คกันดีกว่าว่าตัวประกอบที่เรา แยกออกมาเนี่ย จากพหุนามมันถูกหรือไม่นะครับพิจารณาทีละพจน์นะครับ พจน์แรกเนาะ พจน์แรกอยู่นี่เนาะ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ได้จาก หน้าคูณหน้าก็คือ สาม เอ็กซ์ คูณกับ x ก็เลยกลายเป็น สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับ ส่วนพจน์กลาง สิบ เอ็กซ์ ได้จาก เราเรียกสั้นๆว่าใกล้คูณใกล้ นะครับ แล้วก็ไกลคูณ ไกลนะครับเจ็ดคูณ x ได้เป็น เจ็ด เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ คูณหนึ่งกลายเป็น สาม เอ็กซ์ ซึ่งพจน์กลางเนี่ยเราต้องนำสองตัวนี้มาบวกกันก่อนนะครับก็จะกลายเป็น เจ็ด เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งมันก็มีค่าเท่ากับ สิบ เอ็กซ์ นั่นเองเนาะ นี้เหลืออะไรเหลือพจน์สุดท้ายนะครับเหลือพจน์สุดท้าย พจน์สุดท้ายคือเจ็ด เจ็ดได้มาจากไหนก็คือหลังคูณหลังหลังเราก็คือเป็น เจ็ดแล้วก็หนึ่ง ซึ่งเจ็ดคูณกับหนึ่งก็ได้เจ็ด นะตรงกันทุกพจน์นะครับ เช็คแล้วถูกต้องทั้งหมด ก็แสดงว่าเราแยกตัวประกอบได้ถูกต้องแล้วนะครับ บวกพจน์กลางคือ สิบ เอ็กซ์ สอง หน้าก็คือ x หลังเราต้องพิจารณาว่าเรามี สอง เอ็กซ์ แล้วทำไงถึงจะได้ สิบ เอ็กซ์ นะครับ ก็คือนำห้ามาคูณเนาะเราก็จะได้หลังเป็นห้าบวกต่อเลยคือหลังกำลังสองก็คือ ห้า ยกกำลังสองนั่นเองอ่าทำให้เป็นรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้เป็นหน้าก็คือ x บวกหลังก็คือห้าทั้งหมด ยกกำลังสองนะครับสุดท้ายนะครับ เรามาดูการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองนะครับ ที่อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองนะครับ ซึ่งเขาก็กำหนดให้เหมือนเดิมนะครับ A แทนพจน์หน้านะครับ B ก็แทนพจน์หลังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ผลต่างกำลังสองเนี่ยจะเขียนอยู่ในรูปแบบนะครับ A ยกกำลังสองนะครับ ลบ B ยกกำลังสองนะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ A ลบ B นะครับ คูณกับ A บวก B อ่ะอ่าตัวอย่างพหุนามเลย เช่น x กำลังสองลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถ้าเราเจอพหุนามอย่างนี้นะครับ เราก็จัดให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองนะครับ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบนะครับ ข้างหลังเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนาะ เราก็ต้องหาว่าอะไรยกกำลังสองเราได้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งมันก็คือ สิบสอง นั่นเองนะครับ ก็ได้เป็น สิบสอง ยกกำลังสองเนาะ ทีนี้เราก็แยกออกให้เป็นสองวงเล็บเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็น x ลบสิบสอง นะครับ คูณกับ x บวก สิบสอง นั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ครูก็หวังว่านะครับทุกคนนะครับจะหมั่นทบทวนนะครับ ความรู้ที่มีความสำคัญนะครับ ต้องนำไปใช้นะครับ ที่เราจะไปเรียนเรื่องนะครับ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ แล้วเจอกันนะครับ เมื่อโควิดหาย บ๊ายบาย